ก็กินเนื้อ
เออว่ามั่มมันเป็นยังไงอ่ะ
ไหน
เนี่ย
ครับลองดูอันนี้
ครั้งแรกเลยหนูเว้ย
ครั้งแรกในชีวิตเลยเหรอ
ไม่เคยกินไม่เคยกิน
มันหากินยากนะพี่อันนี้หมูลองหมู
ไอ้มึงลองหมูลองหมู
นี่หมูล้วนๆ
นี่หมูนะ
ก็เปรี้ยวไม่เปรี้ยวบอกนะ กินได้นะพี่เด้ออยากกินสดกินย่างผมไม่ค่อยได้มาอันนี้หมูล้วนๆพี่ลองรสกินด้วยกันนั่นแหละ
อืม
สำคัญที่รสชาติมันเนื้อแน่นๆหมูล้วนๆหากินยาก
เหรอ อันนี้พี่อยู่ที่ไหน
ผมชัยภูมิที่ของเขียวต้นฉบับเลย
ชัยภูมิ อันนี้พี่มาขายทุกวันปะ
ไม่ครับผมมาส่งลูกค้า
อ้าวมาตรงครั้งนี่พี่ครั้งแรกที่พี่มาจอดตรงนี้เลยเหรอ
ไม่ผมขายนานแต่ว่าคือไม่ค่อยได้ลงแถวนี้มาที่บ้าน
อ๋อ แล้วนี่สมมติถ้าคนชอบอยากตามกินกินได้ที่ไหนเนี่ย
มันมีที่ประจำจริงๆคือสังกะสีเทพรักษ์
อ๋อสองสี่เทพรักษ์
เทศบาลทุกวันอาทิตย์ครับทุกวันครับ
ทุกวันอาทิตย์นะ ทุกวันอาทิตย์นี่จะหาร้านพี่ได้เลย
ฟังติดรถตัดอ่ะ
หม่ำชัยภูมิภูเขียว
ฝั่ง ครับ ครับ
ตามชื่อร้านนี้ไว้นะครับ นี่ครั้งแรกในชีวิตที่ผมกินกับหม่ำนะครับนี่
เก็บไปกินนานไม่มีสารกันบูดกันเสียธรรมชาติโดยตรงครับตัวนี้ ไม่เน่าไม่เสีย
อืม
คือมันไม่มีสารกันบูด
อืมอันนี้คือหมู
ครับหมูล้วนๆเลยครับนี่เนื้อสันครับอันนี้เนื้อนี่
อันนี้คือเนื้อ เอออร่อยเนาะ
มาหยิบเอาตัวนี้
รสชาติดีจริงๆรสชาติดีจริง
ครับ
นี่ครั้งแรกในชีวิตผมไม่เคยกินเลยจริง
มันไม่แปลกใจครับแต่ถ้าเจอที่เจ้าไม่อร่อยคุณจะจบไม่อยากกินเลยเพราะว่ามันต่างคนต่างทำ
อืม คือสูตรใครสูตรมัน
มันสูตรใครสูตรมันแล้วก็ต้องรู้จริงถึงทำได้พวกนี้
อ๋อ
คือมันเป็นการถนอมอาหารโดยตรงเลย เมื่อก่อนไม่มีไฟฟ้าไม่มีตู้เย็น
เฮ้ย รสชาติอร่อยเลย
คือทำครั้งเดียวก็เก็บไว้กินนาน
รสชาติอร่อยจริง เออ รสชาติอร่อยจริงครับเนี่ยผมก็เพิ่งเคยกินครั้งแรกในชีวิตเนี่ย
ครั้งแรกในชีวิตอ่ะพี่ยังไม่ทำ